ขอถามถึงที่พี่โดมเขาก็ออกมาบอกว่าแบบเออชัดเจนแบบเขาดีกับกัจจังแล้ว
ชัดเจนและ กลับไปคุยกันเรา
ค่ะ
อะไรอย่างงี้
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนเราก็พ้นข้อครหา
รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะรู้สึกว่าโอเคละมันชัดเจนแล้วทุกคนก็จะได้เข้าใจกันว่าความจริงเป็นยังไงค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่เออเขาเขากลับมาดีกันหมายว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามไม่มีใครอยากให้ใครเลิกกันเนาะ
อย่างก่อนหน้านี้มันจะ
เหมือนตัวมันเองก็โล่งใจไหมครับ
ค่ะ
เหมือนตัวมันก็โล่งใจไหมครับ
ตัวใหม่ๆก็ถือว่าโล่งใจนะคะแต่ว่าก็ ก็มั่นใจอยู่แล้วว่าตอนแรกว่าเราไม่ได้ทำอะไรดังนั้น เวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะพิสูจน์เองก็ยังมั่นใจเหมือนเดิม
แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะพิสูจน์ความจริงแล้วไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้ผิดจริงแต่การวางตัวกับหนุ่มๆต่อไปนี่เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมครับใหม่
สำหรับใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะก็ยังเน้นยังรู้อยู่ว่าตอนนี้ความสำคัญในชีวิตลำดับหนึ่งคือการทำงานก็ยัง ยังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ส่วนเรื่อง เรื่องการวางตัวเกี่ยวกับ ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะ อีกสักพักดูดูไปก่อนนะคะเพราะว่าก็ไม่ใช่คนที่แบบง่ายนะห้าวันอะไรอย่างงี้คงไม่ใช่
แล้วแล้วรู้รู้รู้หรือเปล่าว่าพี่โดมเขาออกซิงเกิลใหม่เราได้ติดตามข่าวคราวหรือเปล่าครับ
ก็ยังนะคะ
ยังเลยไม่ได้ฟัง
ยังไม่ได้ฟังเลย
แต่ว่าในซิงเกิลนั้นอ่ะมันเอ่อเรียกว่าเจ็บเท่ากันก็เลยถามว่าเฮ้ยเจ็บเท่ากันอะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับใหม่นะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พอพ้นข้อครหาแล้วมีแบบมีหนุ่มๆเข้ามาเริ่มเข้ามาบ้างยัง
ก็ยังนะคะก็ยังแบบเรื่อยๆก็ยังแบบ ทุกคนก็ยังให้ความเป็นพี่น้องกันอยู่อะค่ะก็ยังไม่มีใครแบบ มามาเป็นที่หนึ่งหรือชนะอะไรเงี้ยไม่มี
แสดงว่าก็มีคุยคุยอยู่
ก็ไม่ไม่นะคะก็ปกติก็แบบพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างช่วงนั้นก็ถือว่าหนักสำหรับเราไหมคะเพราะว่าคน เครียดอะไรอย่างงี้บ้างไหม
โอ้เครียดมากค่ะหนักมากเหมือนกันก็ต้องแบบขอบคุณ แบบอย่างคุณแม่เพื่อนหรือแบบคนรอบข้างพี่ผู้จัดการพี่ก้าวอะไรเงี้ยค่ะที่แบบอยู่ข้างใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็คอยพูดปลอบใจทำให้เราดีขึ้นให้เรายิ้มออกเพราะตอนนั้นแบบ ทั้ง Instagram ทั้งทุกอย่าง social network ก็แบบว่าว่าค่อนข้างแรงก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะเพราะว่ามีพี่ๆจากพันทิปอะค่ะก็ชื่อว่าพี่จริงใจหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ เอ่อ ค่ะเขาก็ ตั้งกระทู้ขอขอโทษใหม่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขากล้าทำกล้าว่าเราแล้วเขาก็กล้าแบบกล้าออกมาขอโทษก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจว่ามันผ่านไปแล้ว
เรียกได้ว่าคราวนี้ก็เลยมุกงานเต็มที่เลยมีกำลังใจทำงานเต็มที่
ใช่ค่ะทำงานเต็มที่เลยก็ เต็มที่ทุกวัน
อาถามถึงงานละครตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้ว
อ๋อถ่ายไปได้ ก็ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องนะคะ แต่ก็เราถ่ายกันค่อนข้างเร็วค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย โห breakdown นี่แน่นเอียดเลย อืมก็เร็ว
ร่วมงานกับพี่เวียเป็นยังไงบ้างอะ
ค่ะ สนุกค่ะพี่เวีย พี่เวียน่ารักค่ะ แล้วก็เป็นพี่ชายที่แบบแสนดีแบบว่าคอยสอนใหม่ด้วยนะ เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็นเรื่องแรก พี่เวียก็แบบช่วยสอนเรื่องนี้พี่เวียก็ยังสอนอยู่ค่ะ ก็ทำงานสนุก
เดี๋ยวละครออกอีกก็เดี๋ยวมีข่าวกับเวียอีกอะไรอย่างงี้
ต้องมีข่าวอีกแน่นอน
อ๋อก็ขอให้อินกันในละครนะคะ ฝากด้วยค่ะร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง
เหมือนเป็นสาวเก้าเสน่ห์แบบว่าร่วมงานกับใครก็แบบ
ตกเป็นข่าว
คนก็เออเป็นข่าวจับคู่ไปหมด
อ๋อค่ะก็ก็ ขอบคุณนะคะ ก็ตามละครเลยค่ะ ก็ คนดูจิ้นตามละครเนอะ
ตอนนี้มีการเตรียมรับกระแสอะไรยังไงบ้างไหมครับ
กระแส
หลังจากที่ละครเตรียมจะออนอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีกระแสออกมาอีก
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรค่ะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็แสดงออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าคนดูอินกับละครก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ
คนลุ้นมากๆอะไรเงี้ยเราไม่มีหวั่นไหวตามคนกองเชียร์ที่เขาลุ้นบ้างเหรอใหม่
กับพี่เวียเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ถามคือพี่เวียกับใหม่รู้จักกันมานานมากค่ะ แล้วแบบ สนิทมากจนเราไม่ได้คิดตรงมุมนั้นเลยอะค่ะ ก็ ประมาณนั้น
จะได้ชมละครเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะต้นปีนะคะ น่าจะต้นปีจะได้ชมกัน
โห จะทันเหรอ จะทันเหรอจะไม่ต้องเหนื่อยแล้ววิ่งลอกถ่ายเนี่ยมันเพิ่งถ่ายได้แค่นิดเดียวเอง
ก็ก็ยังเหลือประมาณสองสามเดือนก็ น่าจะได้นะคะ ก็ยังไม่เร่งยังไม่มีคิวว่าว่าจะออนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นปีหน้า
คนเริ่มทักไหมว่าโหงานหนักจนแบบดูผอมลงกว่าเดิมเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างค่ะ แต่ที่แบบเราผอมลงก็เพื่อแบบ character ในหนังอะนะคะ ที่ต้องรับบทเป็นแม่นาคค่ะ ก็จะต้อง เอ่อพี่พี่โต้งพุ่มกับขอมาว่าแบบเออพี่ขอให้หนูแบบผอมลงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็จัดให้
ลงมากี่กิโลคะน้องใหม่
ก็ขอไว้สองนะคะอืมขอไว้สองโล
อ่า แต่เรารู้สึกไหมว่ามันผอมแบบโอ้ผอมเกินดูมากไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ มีบ้างแต่แบบ ถ้าสมมติเราถ่ายเสร็จแล้วเงี้ยเราคงรีบขึ้นก็คงเป็นช่วง
อ่า
happy <laughs> ที่แบบได้ขึ้น
อย่างต้องทำงานหนักด้วยแล้วพอต้องโหมลดน้ำหนักด้วยกลัวมันจะมีอารมณ์วูบอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
เออเราเรา ลดแบบ healthy อะค่ะ ไม่ได้แบบว่าตัดไปเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นเราก็ยังมีพลังอยู่ที่จะทำงาน เพราะว่าเวลาเราถ่ายละครเนี้ยเราต้องใช้สมองเยอะอะค่ะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็มีแม่ คุณแม่ไม่ยอมอยู่แล้วค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ